หลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา สามหนึ่ง เนี่ยสร้างสถิติใหม่อีกแล้วครับเก็บได้ สามสิบสี่ คะแนนจาก สามสิบสาม เกมครับทำให้อาโมริมเนี่ยถูกแรงกดดันอย่างมหาศาลเลยแต่อาโมริมครับยิ้มสู้ครับบอกเลยว่าผีแดงจะประสบความสำเร็จแน่นอนในยุคของผม โดยแกให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมรู้สึกสบายใจกับงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้มากเลยนะผมจะทำมันให้ดีที่สุดในทุกวินาทีที่ผมยังอยู่ตรงนี้ผมดูกังวลเหรอผมดูกังวลตรงไหนอะ ไม่เลยไม่กังวลเลยผมไม่ใช่คนแบบนั้นแหมหน้ามึงอะตอนบูโน่จะยิงจุดโทษอะกังวลกว่าใครเลยเนี่ยกังวลสุดๆเลยกังวลเหมือนป้าที่สวดภาวนาใส่แว่นคนนั้นเลยกังวลชิบหายไม่พอนะแกยังพูดอีกว่าเราสามารถเล่นให้ดีกว่านี้ได้นะแล้วเราก็จำเป็นจะต้องเล่นให้ดีกว่านี้ด้วย ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละมีขึ้นมีลงฟอร์มขึ้นฟอร์มตกกันบ้างนั่นทำให้ผมมั่นใจว่า manchesterunited จะต้องกลับมายิ่งใหญ่อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นในยุคของผมอย่างแน่นอนดังนั้นเรามาพยายามสู้เพื่อนัดหน้ากันเถอะและดูว่าต้องแก้ไขอะไรต่อไปบ้าง ฟังแล้วก็ชื่นใจจริงๆคอมเมนต์มาได้เลยครับแฟนผีแดงคอมเมนต์มากระหน่ำเต็มที่เลยครับ เป็นกลางนะ